แจ้งข่าวนะคะให้มาร่วมด้วยช่วยกันโหวตค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะโดนแซงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ Starmometer ค่ะมีการจัดการโหวตนะคะ ค้นหาผู้หญิงที่สวยที่สุดประจำปีนี้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าสาวๆ blackpink ค่ะ ติดโผไปทั้ง 4 คนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะมาอัปเดตนะคะ คะแนนล่าสุดนะ ตอนนี้ค่ะซนเยจินนะคะ จากสหายผู้กองค่ะกำลังแซงน้องลิซ่า blackpink ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดคะแนนโหวตของเขานะคะ อยู่ที่ 147,000 กว่านะ ในขณะที่ของน้องลิซ่านะคะ อยู่ที่ 143,900 เท่านั้นเองนะคะ คือตอนนี้น้องลิซ่าตกเป็นรองแล้วนะคะ เป็นอันดับที่ 2 ค่ะ แล้วก็จีซูอยู่ที่อันดับที่ 3 นะคะ กับคะแนน 78,000 นะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะอยู่ที่อันดับที่ 4 นะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ 70,000 นะคะ แล้วก็เจนนี่ค่ะอยู่ที่อันดับที่ 5 นะคะ 55,000 นะคะ ก็เลยมาแจ้งข่าวค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้โหวตหรือว่าลืมไปบ้างนะ ก็อย่าลืมค่ะรีบเข้าไปโหวตนะคะ เพราะว่าจะปิดผลโหวตเนี่ยวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะซนเยจินนะคะแซงขึ้นไปแล้วค่ะ แอดก็เลยมาขอทำคลิปข่าวนะคะนำเสนอแล้วก็แจ้งให้ทราบนะคะ ส่วนใครอยากจะโหวตค่ะ ลงไปที่คอมเมนต์แรกนะคะ แอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ค่ะ วิธีการโหวตก็ง่ายๆค่ะ แค่ไปติ๊กรายชื่อของคนที่คุณต้องการจะโหวตนะคะ แล้วก็กดคำว่าโหวตนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายช่องทางอยู่เหมือนกันนะคะ สามารถโหวตตามลิงก์อันนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะโหวตผ่าน Facebook Twitter แล้วก็ Instagram ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ search คำว่า Starmometer ค่ะ เอาเป็นว่านะคะ มาแจ้งข่าวนะคะ รีบไปช่วยกันโหวตเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าปิดโหวตพรุ่งนี้นะคะ โหวตได้ไม่จำกัดนะไปช่วยกันโหวตนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า